สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้นะครับตามสัญญานะครับ กลับเข้ามาที่สวนของพ่อวุฒินะครับ หลายๆท่านอาจจะจำได้นะครับ สวนที่ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ที่ว่าใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15 คือ15 3 ตัวนะครับ หลังจากปลูก1 เดือนนะครับ ตอนนี้อายุก็ ผ่านมาแล้ว ประมาณ ได้เดือนแล้วพ่อ
3 เดือน
3 เดือน4 เดือน ประมาณ
4 เดือน
เขา 4 เดือน ประมาณ4 เดือนแล้วนะครับ เพราะว่าผมทิ้งช่วงระยะห่างไว้1 เดือนนะครับ จากคลิปก่อนที่ผมเข้ามา ตอนนี้ได้ เห็นมีร่องรอยนะครับ ในการใส่ปุ๋ยไป นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต้น นะครับ นี่คืออายุได้4 เดือนนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนะครับ ตรงนี้เป็นปุ๋ยสูตร15 15นะครับ15 3 ตัว ส่วนยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมจะ ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ กระสอบที่ คุณพ่อใช้อยู่นะครับ นี่คือ เมล็ดปุ๋ย เป็นเคมีล้วนนะครับ ดู
พีระมิด
ตาพีระมิด
พีระมิด
เลมิดกระสอบสีเหลือง
ครับ
นะครับ ท่านใดที่อยากเห็นกระสอบเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน พาไปดูนะครับ หลังจากนี้ต่อจากนี้เดี๋ยวผมพาดูต้นทุเรียนนะครับ อายุ4 เดือนนะครับ อายุ4 เดือน
4 เดือนแล้ว
ใส่ปุ๋ย ไปเมื่อวานนะครับ เห็นไหม มาครั้งก่อนนะครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์ยังไม่เสร็จนะครับ มาวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยสวยสวยมากเลยแหละ ในสายตาผมทุเรียนอายุ4 เดือนได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าโอเคมาก ยังไม่เคยมีการฉีดฮอร์โมนนะครับ ยังไม่ฉีดฮอร์โมน ยังไม่ฉีดปุ๋ยทางใบใดๆทั้งสิ้นนะครับ แม้กระทั่ง ยาฆ่าแมลง ยังไม่ฉีดเลยนะครับ
ครับไม่ฉีดเลย
ก็ดูร่องรอยนะครับ เริ่มมาแล้ว ทีนี้ต้องเก็บแล้วครับ ต้องเก็บแมลงแล้ว
แต่ยังไม่ทำ เดี๋ยวสักครู่
รออีกสัก ฝ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ฉีดแล้ว
นออกนะครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่
ตอนนี้ฝนตกอยู่
นะครับพายุเข้าน่าจะเป็นพายุเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับ จะเข้าฤดูหนาวอย่างเต็มตัว เดี๋ยวผมพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับพอดีเลยเดี๋ยว เดินไปดูตรงที่จุดที่คุณพ่อผสมปุ๋ยนะครับเดี๋ยวจะพา ไปดูกระสอบปุ๋ยนะครับที่ใช้ สูตร15 15 15นะครับ ของแบรนด์พีระมิดนะครับ กระสอบสีเหลือง ในส่วนตัวผมไม่เคยใช้นะครับปุ๋ยยี่ห้อนี้แล้วก็ สูตรนี้ด้วยกับทุเรียนเล็ก
มีเก็บหน่อย ทางมัน
มันโอเคนะครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรตรงนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่าใส่ปุ๋ยสูตรนี้ยี่ห้อนี้แล้วมันจะเป็น เหมือนที่สวนของพ่อวุฒิไหม ตัวนี้ผมไม่การันตีนะครับ ผมพาเข้ามาดูเฉยๆนะครับพาเข้ามาดูว่าที่สวนนี้เขาใช้ปุ๋ยตัวนี้อยู่นะครับแล้วสภาพของ ต้นทุเรียนเป็นแบบไหนนะครับ ส่วน วิธีการในการใส่ปุ๋ยที่สวนนะครับผมได้สอบถามไปแล้วว่า คุณพ่อเนี่ยจะ ทำโคนก่อนนะครับ จะทำการ สับดินขึ้นมาก่อนนะครับพรวนดิน รอบๆโคนก่อนนะครับพรวนดินเสร็จแล้วค่อย หว่านปุ๋ยนะครับ ยังก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่เบิ่งว่ะ
เจ้าของสวนไป เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มีอายุ1 ปีด้วยนะครับมีไม่กี่ต้น ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ นี่คือการแทงยอดนะครับซึ่ง ถือว่าสวยนะครับ
พ่อแบ่งเขา
ทุเรียนเล็ก ของผม4 เดือนยังไม่สวยขนาดนี้เลยนะครับต้นเล็ก ก็ถือว่า ในการใส่ปุ๋ยเนี่ยบางท่านนะครับเกรงกลัวมากนะครับสำหรับปุ๋ยสูตรเสมอ กลัวมากกลัวไม่กล้าแม้ กระทั่งจะใส่ปุ๋ยให้ทุเรียนของเรานะครับแต่ที่สวนของคุณพ่อวุฒินี้ไม่กลัวนะครับ คือปริมาณการใส่เนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณ2 ช้อนกินข้าวเราได้แล้วรอบนี้ แต่ครั้งก่อนจะเป็น1 ช้อนกินข้าว ตอนที่อายุได้3 เดือนนะครับพอมาตอนนี้4 เดือนแล้วน่าจะเพิ่มปริมาณปุ๋ยเข้าไป นะครับ
สองช้อน
ดูแล้วเยอะอยู่
มา <coughs> ไปเบิ่งต้นใหญ่มัน
พริกพริก
ต้นใหญ่ปีเดียวนี่
พริก มันพริก พริก
ปีเดียวนี่
มันกำลังจะเกิด
หลายท่านนะครับ กลัวการใส่ปุ๋ยนะครับกลัวทุกอย่างกลัวมันจะตายกลัวมันจะเกิดเชื้อรา กลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พอเรากลัวแล้วทีเนี้ย
ถอดเบิดเลยนี่
การดูแลบำรุงรักษาต้นทุเรียนเราเนี่ย มันจะทำให้ ผมก็ไม่กล้าล่วงเกินนะครับคือในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวผมจะใส่เลยอะไรที่คิดผมคิดว่ามันเป็นปุ๋ยมันเป็นประโยชน์ต่อต้นทุเรียนเราเนี่ยเราใส่ไปเลย
นี่ปีเดียว
อันนี้สุกแล้วบ่
ส่วนเรื่องโรคเรื่องเชื้อราเราค่อยมาป้องกันกันทีหลังนะครับ
ปีเดียว ตัวนี้ก็ปีเดียว
นี่อายุ1 ปี
มันอยู่มือ ไง
ตัวนี้ก็ปีเดียวนี่กัน
นี่ก็1 ปีนะครับ
ปีเสี้ยน
เอาเจ้า
ตอน
มันบอก
บ้านนี่สีดาซื้อเนี่ย
ก็1 ปี
พักเนี่ย
เดี๋ยวผมพาเดินไปดูอีกโซนหนึ่งแล้วพอเข้าไปอีกโซนหนึ่งเขา
ครบปีพอดี
เอาเป็นว่าปุ๋ยนะครับปุ๋ยผมจะไม่เข้าไปถ่ายแล้วกันนะครับเพราะว่า เกรงใจนะครับเราเข้ามาถามขนาดนี้ก็ ผมก็เกรงใจแล้วนะครับเอาเป็นว่าปุ๋ยสูตรเสมอเสมอนะครับสูตร15 15 15ของพีระมิดนะครับกระสอบสีเหลือง เดี๋ยวท่านไปหา ค้นหากันเอาเองนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ ใส่ตามคุณพ่อวุฒินะครับ แต่ในส่วนตัวผม ไม่ได้ใช้สูตรนี้นะครับผมใช้633 1233นะครับอยู่2ตัว
อันนี้มันจะปลูก โอ้โห มันพอเดือนนึง ประมาณเดือนนึงเลยมันจะปลูก
นี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไป
อันนี้มันจะปลูก
ก็ไม่รู้ว่าอาการเขาจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ
อันนี้ปลูกที่หลังนะ
ไอ้ โซนนี้ได้ยักเดือนป่ะทุเรียนหน่อยฝั่งทางนี้
ตัวนี้ ว่าได้เดือนกว่าแล้วตัว
ฝั่งนี้ได้1 เดือนนะครับทุเรียนฝั่งนี้ได้1 เดือนนะครับ
กำลังแตกยอด
อายุได้1 เดือน
กำลังแตกยอด นี่แหละ
เดี๋ยวจะได้ไทยกำจัดวัชพืชเนาะ
งานนะ
ด้านข้างมีทุเรียน อายุ4 ปี 3-4 ปีประมาณ 3-4 ปีนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดู สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลงนี่ก็ได้ปะ ทุเรียนแปลงนี้นะครับเป็นทุเรียนหมอนทองอายุ4 ปีนะครับเป็นทุเรียนของลุงเย็น นะครับผมเข้ามาถ่ายคลิปก็หลายครั้งนะครับส่วนนี้ โอเคครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับคลิปนี้ผมพาเข้ามา ดูทุเรียนเล็กของพ่อวุฒินะครับที่ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับต้นทุเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>
ขอบคุณครับผมที่เปิดเผยข้อมูลนะครับ สวัสดีครับผม